สวัสดีนะครับ กลับมากับเกม Team Fortress ใน EP 3 นะครับปุ๋ย ใน EP 3 นะครับ อยู่ใน EP 3 กันแล้ว เราจะมาเล่นโหมด Man vs Machine นะครับ ตามเดิม ผมจะมาเล่นเป็น Heavy นะครับ มีเพื่อนนะครับ ที่โรงเรียนขอร้องมาว่า ช่วยเล่น Heavy ให้ดูหน่อย เราก็จัดไป เอาใจคนดูครับ มาแล้วก็ต้องยิง Heavy ครับมันจะมีข้อเดียวที่มันยิงรัว แต่ข้อเสียคือเดินช้า แล้วก็ยิงแป๊บเดียวพังด้วย โอ้ยอย่าเข้าใกล้ ครับ เฮ้ยอย่ามา ทำไมทำไม ทำไม เจ้าสเกล น้อยแน่ no เวฟเฟล เวฟเฟล ไม่นะ
Now find an upgrade station.
ไม่นะเวฟเฟล ชึบ กด F4 โอเคครับ นั่นแหละตั้ง dispenser ตรงนั้น ไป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 โอ้มีผู้เล่นใหม่นะครับ เฮ้ย แบง แบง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  ชึบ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  โอ้มายืนพร้อมหน้าอะไรกันตรงนี้เนี่ย เคตรงนี้มันยังฮิวถึงนะครับ ผมมาถึง dispenser นะ เฮ้ย Pyro อย่าผลัก Pyro อย่าผลัก Pyro อย่าผลักไม่ใช่ sniper อย่าผลัก เข้าใจเดี๋ยวตกงานจะงอก
The first wave of robots is here.
โอเคก็ใกล้แข็งแล้ว
5, 4, 3, 2, 1.
โอเคครับเสียงมาแล้ว รอเลยรอเลยครับ เรามีหน้าที่ยิงครับเราก็ยิงไป หน้าที่ของเราก็คือการยิงไม่ให้ พวกหุ่นยนต์เนี่ยเอาระเบิดไป ใส่ในห้องนะครับ ก็คือเหมือนต้องปกป้องเมืองเนี่ย เหมือนเราเป็นประชากรแล้วเจ้าพวกหุ่นยนต์ก็เป็น แบบผู้ลุกลานอะ ไปด้านนู้นมั่ง รู้สึกมันอยู่ด้านเมื่อกี้ไม่โดน ที่ ไพโลเนี่ย ผมว่าไพโลมันเป็นตัวที่กระสุนหมดง่ายที่สุดในเกมนะไพโลอ่ะ เพราะมันยิงแบบมันไอ้นี่เกิน ตัวระเบิดมา อย่าให้ตัวระเบิดทำอะไรเราได้ครับ ของตัวระเบิดมันตายยากโคตร ป้องกันแล้วมาแล้วอย่าเข้ามา มาแล้วมาแล้ว เฮ้ ดีแพนเซอร์เป็นไรเปล่าไม่เป็นไรโอเคดีมาก ดีนะครับที่ดีแพนเซอร์เรายังไม่เป็นไร
Another alert. If they deploy the bomb, all is lost.
มาเวฟเฟลอะไรเนี่ย เวฟเฟลอีกแล้ว
Get to an upgrade station before they return.
เพื่อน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  ไม่เอาดีกว่า เฮ้ยเพื่อน เราขอเล่นตัวนี้ได้ปะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเราเล่นเฮฟวี่ดีแหละ แล้วข้างใต้มันอะไรเนี่ย โอ้เกมนี้ก็ต่อยเป็นกระสุนเลย ดูไปดูมาหน้า spy แม่งเหมือนลิงชิมแปนซีเลย ดูดี ถ้าคุณดูดีๆนะครับหน้า spy แม่งเหมือนลิงชิมแปนซีเลยดูดิ แม่งหน้าเหมือนจริงๆ แม่งดูดบุหรี่ด้วย แม่งชั่ว โอเคกด F4 ว้าไปเลย อันนึงมันตั้ง dispenser ที่ไหนเอ่ย dispenser มันตั้งที่ไหน ตั้งตรงโน้นสินะ เราอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดไม่มี dispenser นี่ดักหน้า ไป ไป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  โอ้โหย้ายทำไม
I hope your affairs are in order.
เอามาละสงครามจะมา
4, 3, 2, 1.
โอเคเรายิงดักเลย กระสุนไม่มีวันหมด ยิงดักนะครับมา ยิงดัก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  ไปไปไป ไปไปไป เราจะไม่ผ่านเราจะให้มันผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ เราจะให้มันผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ครับ เราจะให้มันผ่านไปไม่ได้สักตัวเดียว มีตัวใหม่มาเรื่อยๆ สเกาสเกาสเกา
Engineers, look out for that sentry buster!
เราผ่านไปเยอะแล้ว อ้าว อ้าว โดนปลดอีกโอ้กำ กำเลย โดนไล่ออกงั้นเลย เวลาเราเริ่มใหม่ เอาใหม่ได้ เข้ามาแล้ว ไงเพื่อนเรากลับมาแล้ว
Wave completed.
เอาเว็บคอมพีเฉย เรากลับบ้าน มีตังอยู่410 บาทซื้อนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับขอตัวสักครู่นะครับ โอเคครับกลับมากันต่อ หัวเราะอะไร ไม่เคยเห็นคนหล่อไม่เคยเห็นคนหล่อ ไม่เคยเห็นคนหล่อเอ้ยเป็นไง เดี๋ยวควงปืนให้ดูเลย นี่เป็นไงควงปืน ชิงไงขู่ด้วยขู่ นี่เป็นไงควงปืนโชว์ เป็นไงโหดเว้ย โอเคเราก็กด ready เลยนะครับ หัวเราะอะไรกันหนาวะ มึงหัวเราะเหรอหัวเราะเหรอ นี่หัวเราะอะไรกันหนา หัวเราะนักใช่ไหม หัวเราะอะไรกันหนา โอ้ยเสียดายยิงมันไม่ได้ด้วย นะครับมันเป็นคนบ้าไปแล้ว เอาครับมันหัวเราะอะไรก็ไม่รู้ครับมันเป็นคนบ้าไปแล้ว มันเป็นคนบ้าไปแล้วครับมันหัวเราะอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นคนบ้าไปแล้วเนื่องจากมันหัวเราะคนเดียวเนี่ยครับเนี่ยครับมันหัวเราะคนเดียว เนี่ยครับมันหัวเราะใครวะงง เฮ้ย mission จะเริ่มแล้ว
5, 4, 3, 2, 1.
รอเลยครับ ไป แบบยิงลูกเดียวครับ การเล่นเล่นเป็น heavy ก็มันอยู่นะ เล่นเป็น heavy ก็มันเหมือนกัน เฮ้ย Giant Pyro งั้นเลย ไม่กลัวหรอกครับ Giant Pyro เดี๋ยวก็ตายแล้ว หมดอีกแล้ว อะไรวะ เออ ช่างแม่งละ โอเคนะครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แม่งโดนปลดบ่อยเหลือเกิน โดนปลดบ่อยแล้ว โอเค งั้นใครสนใจเกมนี้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่พูดผิด ใครสนใจโหมดใหม่นะครับ ก็โหมด Man vs Machine นะครับ มันก็เก่าแล้วล่ะ นะ แต่ผมเพิ่งมาเล่น ก็เก่าแล้ว โหมด Man vs Machine นะครับ ก็ใครที่มี Team Fortress ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ ก็สนุกดีครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเค บ๊ายบาย